สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับอือหือนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ของจริงไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เปิดโผมาแล้วสมาคมผู้สื่อข่าวสายบันเทิงแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ประกาศรายชื่อศิลปินและคณะเข้าชิงรางวัลเมขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกทุ่งวัฒนธรรมนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านไหนล่ะราชินีหมอลำซิ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่เพจไม่ดังอวยนักอวยหนาอวยขี้แตกขี้แตนหาว่าเป็นหมอลำซิ่งอันดับหนึ่งราชินีหมอลำว่างั้นแหละครับ <laughs> โอ้โห แต่ว่าดังในด้านไหนล่ะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน หมอลำซิ่งอันดับหนึ่งนะนะครับหากดังในด้านเช้าโชว์ขี้โกหกขี้ตอแหลนี่เขาก็ไม่เอานะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่มีแม้แต่เงานะครับรายชื่อไม่ติดฝุ่นเลยนะครับหมอลำซิ่งประสบการณ์สิบกว่าปีน่าอายเขาไหม นี่เลยนะครับคณะหมอลำน้องใหม่ อายุเพียงหนึ่งปีนะครับแต่ว่าผลงานการแสดงนี่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับจนมีรายชื่อติดในโผของสมาคมผู้สื่อข่าวสายบันเทิงแห่งประเทศไทยเลยนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านของจริงไม่ต้องพูดเยอะนะครับวัดกันที่ผลงานนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับศิลปินที่ถูกนำเสนอรายชื่อเข้าชิงรางวัลเมขลา นะครับมันมีหลายสาขานะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านแต่เราจะพูดถึงสาขาหมอลำนะครับ โดยเพจทิติวุฒิวรุณได้โพสต์ข้อความว่าว้ายยอดนิยมแห่งปีมีโตเกียวไหมนะนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับรายชื่อ สาขาหมอลำนะครับมหาชนแห่งปีนะครับ มีดังนี้นะครับหนึ่ง ผู้กันปุริสาย วงเล็บบอยสิริชัย นกพงศกร นรากรกันจันทึก วงเล็บท็อปนรากร ยุคลเดชปัจฉิมวงเล็บเต้ายอง ทิติวุฒิวารุณวงเล็บผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน หมอลำชายยอดนิยมนะครับมีรายชื่อดังนี้ แล้วก็ชื่อคณะหมอลำยอดนิยมแห่งปีนะครับ คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับคณะหมอลำเสียงวิหกคณะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง คณะหมอลำโตเกียวมิวสิกคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับรายชื่อ คณะหมอลำราชินีหมอลำซิ่งอันดับหนึ่งไม่เห็นรายชื่อเลยนะครับ ประสบการณ์สิบกว่าปีที่ติ่งเพจไม่ดังอวยไม่ลืมหูลืมตานะครับ เมคเรื่องกุเรื่องขึ้นมาแล้วก็อวยกันเองแบบขาดข้อเท็จจริงนะครับที่เป็นความจริง มีแต่เรื่องราวที่กุขึ้นมาเองนะครับมันสวนกระแสสังคมนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านทั้งๆที่ด้านหน้าเวทีของราชินีหมอลำซิ่งอันดับหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่มีคนดูเลยนะครับแต่ว่าเพจไม่ดังนี่หลับหูหลับตาอวยนะครับในที่สุดความจริงก็เปิดเผยนะครับมันหนีความจริงไม่พ้น เมื่อสมาคมผู้สื่อข่าวสายบันเทิงแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยรายชื่อศิลปินและก็คณะหมอลำนะครับนี่คือของจริงความจริงนะครับ เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านโดยคอมเมนต์แรกบอกว่าสุดยอดมากพ่อบิ๊กเย่เย่มีสองอันดับเลยดีใจดีใจนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอุ้ย ในวงที่บอกว่าตัวเองเก่งตัวเองดังหายไปไหนเนาะนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าวงดังระดับตำนานวงเจ้าหญิงแห่งวงการหมอลำวงที่แฟนคลับทั่วโลกอืมนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านางดังเรื่องอะไรก่อนนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหมอลำเบอร์หนึ่งไม่ติดกับเขาบ้างเหรอได้ไงอ่ะนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าติดค่าติดตมแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็ว่าอยู่นะคะเอ๊ะเอ๊ะยังไงยังไงนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่เขาทำไม่ถึงสิบปียังไปไกลขนาดนี้คนที่ทำมาเกือบสองรอบทศวรรษทำไมไม่ติดเนาะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากำลังจะเม้นเลยฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผ่านเข้าไปติดหนึ่งในห้าก็คือที่สุดแล้วเยี่ยมมากปังๆจ้าขอให้ได้รางวัลนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายินดีด้วยกับความสำเร็จในครั้งนี้ผู้บริหารและเด็กๆโตเกียวมิวสิกเก่งสุดยอดภายในไม่ถึงสองปีได้รับรางวัลการันตีความดีความดังและความสำเร็จทิติวุฒิวารุณนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายินดีด้วยนะครับบอสบิ๊กเก่งมากๆค่ะพาค่ายมาถึงขนาดนี้เก่งมากๆเลยครับนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายินดีด้วยค่ะรางวัลนี้สะท้อนถึงวิสัยทัศน์และความสามารถของผู้บริหารประกอบกับความสามารถของน้องๆในค่ายและพนักงานทุกคนชื่นชมและยินดีกับความสำเร็จขอให้เติบโตอย่างมั่นคงสร้างสรรค์พัฒนาผลงานดีๆเพื่อแฟนคลับนะคะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายินดีด้วยค่ะน้องบิ๊กปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีทั้งชื่อวง มีทั้งชื่อผู้เข้าชิงสุดยอดมากค่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีรายชื่อเข้าชิงก็ถือว่าสุดยอดแล้วขอให้ถึงฝั่งฝันนะ ปีนี้ยุคทองของโตเกียวแล้วนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ มีรายชื่อติดโผเข้าชิงรางวัลนะครับ แต่เราก็ต้องลุ้นกันอีกทีว่าใครนอจะได้รางวัลเมขลาประจำปีนี้นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านเราก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะ เอาใจช่วย เอาใจเชียร์โตเกียวมิวสิกกันนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน